เวียกเราโทรไปซ้อเดะ
<laughs> โอ้โดยๆแต่ว่าคุยกับเพิ่นแต่ว่ายังบ่ได้ว่ามั่นคงแนวนี้แนวนั้นเนาะ
โดย มีแต่ลมกันไปคุมื้อ
อืม แต่เพิ่นว่าจั่งใดซะเพิ่นฮักแพงแบบลูกหลานหรือว่าฮักแพงแบบ
ยังบ่ทันถาม
ผู้บ่าวผู้สาวโอ
ยังบ่ทันถามความรู้สึกเพิ่นว่าคิดแบบใดหั้นนะ
้ อ๋อ <laughs> แต่ก็คุยไปก็บ่ได้ต่างบ่แบบทางอ้อมแบบผู้บ่าวผู้สาวคุยกันนี่
ก็ธรรมดาเนี่ยก็ลมธรรมดา
โอ้ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอสน้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยมาพบว่าพ่อสาวน้อยมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องสาวน้อยก็สิแวะดินน้ำน้องปอนเพิ่นก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะจังนิดจังหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ยินเสียงสาวนวลก็บ่ชัดบ่เจนก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวนวลก็บ่สบายเป็นหวัดแล้วก็เจ็บคอคอแห้งประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แบบเป็นน้ำมูกแน่เนาะโดยต้องขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยกับมื้อนี้ก็สิมาแวะหาน้องเพิ่นก่อนจังนิดจังหน่อยก็สิได้ไปหาอีกคนนึงเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยก็คือมื้อนี้เนาะสาวนวลก็บ่ได้ออกไปไกลปานใดพ่อพี่น้องก็คือแถวใกล้บริเวณเขตบ้านสาวนวลเองนี่แหละเนาะโดยอ่ะจังใดก็ไปทักทายสบายดีกับน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อพี่น้องเนาะปอนโดยเป็นจังไดเนาะมื้อนี้
โดย
กินข้าวกินน้ำได้บ่ล่ะ
กินแล้ว
บ่ได้ไปทางใดมื้อนี้
บ่ บ่ได้ไป อยู่เรือน
ปกติเอื้อยมาคือว่าบ่เห็นเจ้า
แม่น ปิดร้าน
ไปทางใดเลย
บางเทื่อก็ไปเวียก บางเทื่อก็ออกเฮ็ดเวียกอยู่นา
อืม
บางเทื่อก็ไปเวียกแถวเซโนพู้น
ตลาดชิโนเฮา
แม่น
เป็นจั่งใดน้อคนรู้ใจได้แล้วบ่ล่ะฮะ
ก็มีลมอยู่
โอ้ยคุยกันอยู่บ่
แม่น
อืมอายุประมาณเท่าไหร่ล่ะ
ก็60 ปี
อืมโดยๆบ่แม่นบ่ผู้เพิ่นที่เพิ่นเอาของขอกของขวัญมาให้นี่เงินคำนี่
แม่น
แม่นบ่
โดย
อ๋อโดยๆอืมคุยกันอยู่เนาะ
แม่น
ส่วนหลายเพิ่นโทรมาทางใดทางเพจหรือว่าทางเบอร์
ทางเฟซ
อืมคุยกันอยู่คุมื้อเนาะ
ก็มื้อละเทื่อ มื้อก็บ่ได้โทร เพราะเพิ่นก็ยาก
โอ้เจ้าโทรหาหรือว่าเพิ่นโทรมา
เพิ่นโทรหา
อืม
คันสิโทรหาเพิ่นก็บ่รู้ยามเพิ่นว่างนะ มีแต่คันเพิ่นว่างให้เพิ่นโทรหานะ
อืมเกรงใจเพิ่นเนาะล่ะเนาะ
โดย บางเทื่อย้านเพิ่นคาเวียกเราโทรไปซ้อเดะ
อืม <laughs> โอ้โดยๆแต่ว่าคุยกับเพิ่นแต่ว่ายังบ่ได้ว่ามั่นคงแนวนี้แนวนั้นเนาะ
โดย มีแต่ลมกันไปคุมื้อ
อืม แต่เพิ่นว่าจั่งใดซะเพิ่นฮักแพงแบบลูกหลานหรือว่าฮักแพงแบบ
ยังบ่ทันถาม
ผู้บ่าวผู้สาวโอ
ยังบ่ทันถามความรู้สึกเพิ่นว่าคิดแบบใดหั้นนะ
้ อ๋อ <laughs> แต่ก็คุยไปก็บ่ได้ต่างบ่แบบทางอ้อมแบบผู้บ่าวผู้สาวคุยกันนี่
ก็ธรรมดาเนี่ยก็ลมธรรมดา
โอ้ถามเรื่องเป็นอยู่หรือว่ากินหยังอยู่หยังจั่งซี้บ่อืม
แม่น แม่น
เออคุยทางอื่นเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยใกล้หนทางก็ได้ยินเสียงรถคือเก่าหั้นแหละบ้านน้องปอนเพิ่นนี่ รถผ่านไปผ่านมา <laughs> โดยก็บ่ได้มาหลายมื้อแล้วมื้อนี้ก็บ่สำบายละเอ้ยมันก็แบบบ่ ตนโตเราก็บ่สะดวกสำบายนะก็เลยว่าเออหาลิ้นแถวนี้แหละ ก็เลยบ่ได้เดินทางไกลมื้อนี้
เป็นไข้บ่
เป็นไข้แต่ก็เจ็บคอ
คนก็ไข้หลายหลายเดะ
อืม
หลายอยู่ในบ้านมีแต่ผู้ไข้
เห็นบ่เสียงเอ้ยเปลี่ยนไปเห็นบ่
แม่น
เจ็บคอคอแห้งเป็นไข้แล้วก็น้ำมูกไหล เป็นหวัด คนเป็นหลายแม่นแหละ
อืม
อีเอื้อยก็ว่าโอ้ยบ่โซสิเป็นนำหมู่บ่ได้บัดเป็นตำคาเดียวเลย
<laughs>
อันตรายระวังสุขภาพตัวเอง ไปไสมาไสคือว่าแหละเอื้อยมันแบบคนเที่ยวเด้ล่ะมันบ่ได้อยู่กับที่เนาะ
แม่น บ่ได้
ไปตลอด
ไปพ้อผู้หนึ่งผู้เธอเป็นไปอยู่ใกล้กันก็ติดเนาะ
อืม แม่นๆอากาศมันก็เปลี่ยนคือว่าแหละ
แม่น
ก็แบบว่าคุมื้อนี้คุยแต่กับเพิ่นแต่ว่าหนุ่มๆแบบโสดหรือว่าอายุยังน้อยนี่บ่มีแม่นบ่
ส่วนหลายก็มีแต่50 40 30ซี้
อื
ผู้น้อยนี่บ่มี
ม โดยโดยแต่ก็คุยนำเพิ่นอยู่เนาะ
แม่น
คุยหลายผู้หลายคนหั้นแหละเราก็บ่แน่ ว่าเพิ่นสิรักสิมักเราบ่จริงใจบ่เราก็ยังบ่รู้เนาะก็คุยไปบ่ได้รังเกียจคนเนาะ
แม่น
โดยโดย เอื้อยก็บ่ได้สู้มานั่นดอก ก็คือลางเทื่อก็ มาแวะอยู่2-3เทื่อแหละเอื้อยมาแวะเจ้า
บ่เห็นบ่
บ่เห็น <laughs> ก็เลยบ่ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งพ่อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มี โอกาสเนาะมากับพ่อน้องปอนพอดี อยู่เรือนคือเก่าคือเดิมกับผู้เดียวคือเก่า
แม่น
อืม แม่เพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ข้างนอก อ่ะน้องปอนก็มีเวียกมีงานสิไปอยู่บ่ล่ะ
ไปทางมื้อนี้บ่
แม่น
เออ มีสิออกหน้า
โอ้สิออกนาไปเฮ็ดเวียกช่วยแม่บ่
แม่น แม่น เพิ่นให้ไป
อืม
เจาะลิ้นเตาช่วยเพิ่น
เออเว้าแล้วก็เอื้อยก็อยากได้อยู่เดะเอามาให้เอื้อยได้บ่ เอื้อยเอาหนึ่งอัน
ตัวใดตัวน้อยหรือตัวใหญ่
เอาพอดี
ส่ำใดเตาเจ้า มันก็มีขนาดมันคือกัน
กลางๆนั่นล่ะ
เตาตัวกลางบ่หรือว่าเป็นเตาผืน
โอ้เอื้อยบ่เอาเตาพื้นเตาถ่านแหละ
อื เออ
รุ่นกลางนี่มันเป็นรุ่นอันนี้บ่อนอันเอื้อยไปสัมภาษณ์อันสาวอิหยังมาเฮ็ดเตาถ่านอยู่ในนี่
ออกไปแล้วสิเบิ่งให้ ไผสาวผิด
ประมาณส่ำนั้นแหละ <coughs> เอามาให้เอื้อยเด้อ
บัดออกหน้าสิเบิ่งให้
หึ
บัดออกหน้าสิเบิ่งให้
อยากได้ตอนนี้แหละ
โอ้ตอนนี้ยันบ่ได้
หึ
บ่ได้แต่คันตอนนี้อะมันเป็นมือ
มันสิดีเนาะ
โอ้
ใหม่แล้วได้
มือใหม่เอามาปะไว้ให้เอื้อยเลยซะเด้อหนึ่งงานเด้อ
แม่น ออกไปก็เพื่อสิได้เข้ามาก็ยันค่ำรู้จักก็เมื่อแล้วเนาะ
อืมแม่นๆ
แม่น
จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปบ่
แม่น
อืมโดย
หรือบอกว่าคันเจ้าอันสะดวกเจ้าแล่นไปเบิ่งเอานำเราก็ได้อยู่นะ
อยู่ทุ่งพู้นบ่
แม่น
อืมเออแป๊บหนึ่งค่ะเอื้อยบ่ถ่ายคลิปค่ำเนาะ ก็อยากใช้อยู่ล่ะอยากได้อันเตา ไปซื้อนำนี่ก็ได้อยู่เอื้อยก็อยากช่วยเจ้าหั้นแหละ
เลย
เท่าใดล่ะ
อันหนึ่ง
ราคา
7,000หรือเท่าใดนี่แหละ
หึ
7,000
7,000 กีบ
แม่น
โอ
7,000 บาท
้
ให้ 7,000 บาทกาว
<laughs> 7,000 บาทแล้วดูว่า7,000 บาทเนาะตกใจแล้ว
มาก
คือว่า
ฮึโอเคเฮงเด้อว่ะ
คือเพิ่นแฮง
มีแห่งเนาะ
ตกใจเนาะ โดย
รวยเลยคันขายอันละ7,000
อื
บาท
มอันหนึ่ง7,000 กีบเนาะล่ะเนาะ โอ้ยเอื้อยก็อยากได้สักซองพอแล้วแต่ว่าย้านเราเอาเมือได้ย้านเอาเมือบ่ได้
มันบ่ได้หนักใส่
ไม่ได้ในขายของกัน
ข้างหน้าข้างหลัง
กระตารถ
ในขายว่าเป็นซื้อเสือนี่เป็น
บ่
จักได้เต่าหรือลิ้นมันซื่อ
เบิดเตา
โอ
จุ
้
บ่ถ่ายรูป
เจ้าบ่จักเตาบ่
ไปใส่
เตาแบบเรา เอาถ่านใส่จุขึ้นหั้นนะ
เข้าใจแต่ว่าเจ้าว่าอยากได้ลิ้นมันว่า คันเป็นหน่วยหมดเต่าน่ะมันก็แพงเลย
อืมเท่าไรล่ะ
ตัวใหญ่บ่หรือตัวน้อย
ตัวใหญ่ตัวมีน้อยสุดอยู่บ่ล่ะ
มีตัวน้อยก็มี
อื มน้อยสุด
เจ้าเข้าไปเบิ่งใน
เอากลางๆหั้นนะไปเอาตัวกลาง
ตัวกลางก็ประมาณ
จะมีเฟซเราอยู่แล้ววะ
40 45ประมาณนี้แหละ
อืมโดย
ใน YouTube มันยังค้นหาบ่เจอได้อะ
เป็นหยัง เอื้อยก็สิเอาแบบอยากไล่มาหั้นแหละเพราะว่าเราก็ไปใช้เพราะเอื้อยใช้ถ่านเดะล่ะ
โดย
คุมื้อนี้ก็ใช้แบบอันฟืนหั้นแหละเพราะว่ามันหาซื้ออันถ่านยาก ก็เลยว่าเออคิดอยากได้เตาว่ะเจ้าเว้าเรื่องเตาก็เลยชวนเมือ จะได้ก็ช่วยเจ้าแหละบางทีเอื้อยสิแล่นออกไปซื้อเออชุดพุ่นน่ะเอื้อยเคยซื้ออยู่เทื่อหนึ่ง
จะไปสัมภาษณ์แล้วบ่ตอนนี้น่ะ
แม่นบ่
หางกะเพนี่ได้ล่ะ
ทนอยู่บ่เป็นแนวใดใส่
สาว
ทนทนหางกะเพเด้
เราไปสัม
เด้อ
แม่นแล้วอันข้อยคุ้นๆอยู่แม่เจ้าเขาว่าเห็นอยู่ไสข้อยว่า ข้อยเคยซื้อเทื่อหนึ่งแม่นอยู่ทุ่งชุดพู้น
แม่น
เออแม่นๆ
ใช่อ้ายนะ
เพิ่งจะพังนี่ล่ะ เพราะว่าเราก็เอามาใช้ก็เราบ่ได้โยกย้ายไปทาง
ยังบ่ลงชื่อเขาใส่
ถ้าในเฟซน่ะเรา
ใดเนาะ
แม่นคันบ่ทันคันบ่ได้ย้ายมันก็บ่สุเพส่วนหลาย
บ่มีเราบ่ได้นั่นเนาะ
ต้องลงชื่อเขา
ก็มีแต่อยากรีดแหละแต่ก่อน
อืมแม่นๆๆลิ้นทะลุก่อน
นั่นแหละ
แม่น
อันนี้ก็ลิ้นละทะลุนะ
บางเทื่อ
บ่ต้องเข้าช่อง
แม่น
YouTube บ่ของเจ้า
บางเทื่ออั่นใส่ถ่านเต็มใส่ถ่านล้นแล้วข้างหม้อลงไปแล้ว
ของเราคือได้ทั้งสอง
เราบ่ได้ลงชื่อ
มันดันทางลุ่มพุ่นเดะแล้วมันแตก
สมัครแล้วบ่เดี๋ยวนี้
สมัคร
เอ้าแม่นบ่
ไปสมัคร
แม่น
นะ
โอ้มีส่วนเนาะ
เอาสมัครอยู่ไทย
เพราะว่าเรากะบ่ได้เนาะ
คันใส่พอดีเพียงแต่แบบแม่น
เบอร์
บ่าว
คันใส่เพียง
อืม
สีดะ
กระปากมันมิดกับ
แล้วก็ยะว่าบ่าวผู้ไทย
ก้นหม้อหรือว่าตัวเราค้างใส่น่ะมันก็บ่เป็นหยัง
อ
เนาะบ่าว
มันก็ใช้มัน
ืม
เฮ็ดแล้ว
ก็โดนกว่านะเพราะว่ามันบ่มี
เออๆ
ติดตามไว้เรียบร้อยเดะ
แนวกระทบมันเดะ
โอ้ อันนี้คือสิออกไปนี่ออกไปซอยแม่
แม่น
ปิดร้านออกไปซอยแม่เนาะ
ไปนำเฟซนี่แน่ที่ว่า
แม่น
ก็ค่ำเลยล่ะ
ให้ลงชื่อเขาใช้นะ
ตอนนี้ก็บ่แม่น2-3โมงแลงแล้วบ่ล่ะ
2 โมงฮอดบ่
มันถูกเกณฑ์ว่าก็ต่างมาแต่ไทยนะ
เอ๊ะ 2 โมงครึ่ง
ตั้งมาแต่ไทยบ่
2โมงครึ่ง
แม่น
โอ้
แล้วเราก็มาตั้งติดตั้งใหม่ได้บัด
ยังอีกได้อยู่ 2-3 ชั่วโมงเนาะ
โดย
แต่ว่าทางเฟซมัน
แต่อยู่ในห้างน่ะมันมีไผในซะซอยแม่
ก็มันมีพนักงานนำผู้หนึ่งแล้วก็มีพ่อกับแม่หมดเท่านี้
โอ้สามคน
แม่น
เพิ่นก็บ่มีคนซอยเนาะ
แม่น
คนดัง
ถือว่าเจ้าก็หาคนซอยซะแล้วซะเนาะ
ตัวยังได้
นี่ล่ะ
<laughs>
ปานใดเด้น้องปอนสิได้เนาะ <laughs> ยังบ่เจอคนถูกใจบ่
เออแบบนี้แหละนี่แหละจับให้เพิ่นซื่อ
เออ
<laughs> หรือว่าถูกแล้วแต่ว่าพังเหตุผลก่อน
คือเห็น
แม่น
ฮะ
แม่นพังๆเบิ่งๆไป้นี่แหละ
โอ ถือว่าถูกใจแล้วเนาะ
เว้นมันมีตัดต่อ
ให้พี่น้องเอ้ย
เออบ่มีหยัง
จะได้ก็ให้น้องปอนเพิ่น สมหวังในความรักเด้อเนาะ คือว่าแหละเนาะหลายผู้หลายคนก็คือว่าอ้าวว่าทักมา เฒ่าส่ำพ่ออายุ50-60นี่คือสิบ่กล้าคุยนำเพิ่นหรอกว่า <laughs> อันนี้มันก็บ่เกี่ยวเด้อเนาะน้องปอนเนาะ
แม่น
ขอแต่เว้าลมเข้ากันเนาะ
โดยแล้วก็แข็งแรงพร้อมได้ <laughs> เข้ามาซอยเวียกบ่ได้ตายแล้วเนาะ
เอ้า โอ้ <laughs> โอ้ต้องเอาแข็งแรงบ่น้องปอน
แม่นก็สุขภาพก็เข้มแข็งแน่แหละ
โอ้ เป็นโรคเป็นภัยไข้เจ็บก็บ่เอาเด้เนาะ
แม่นเอามาก็
โอ้
สิได้ผู้มาซอยให้เป็นภาระตื่มอีกแล้วเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น คือว่าผู้ลางคนเขาก็ทักมาหั้นแหละเพิ่นบ่กล้าคุยคือว่าอันแบบ ผู้สาวมันยังน้อยจั่งซี้นะ เพิ่นว่าอายุแก่แล้ว50 50ปลายจั่งซี้นะ
เอาลงได้ครับจริง
โดย
บ่กล้าทักว่าซั่นสาวนวลว่าอันถ้าทักไปก็ละอายเจ้าของว่าซั่นนะผู้ลางคนเขาก็แบบนี้เนาะ
โดย
โดยแต่อันนี้มันก็บ่เกี่ยวหรอกพ่อพี่น้องเอ้ยขอแต่ว่าโอ้ลมเข้ากันหั้นแหละ ถูกใจว่าง่ายๆซะ เรื่องอายุมันก็บ่สำคัญเนาะน้องปอนเนาะ โดย อ่ะก็บ่มีหยังหลายทางเอื้อยก็มาลิ้นมาหัวนำซื่อมื้อนี้เนาะ
โดย
แวะมาเยี่ยมมายามพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าทางผ่านเนาะบ้านน้องปอนเพิ่นก็ใกล้ถนนหนทางหั้นแหละใครผ่านก็มาแวะหาน้องเพิ่นพ่อพี่น้อง คือว่าเห็นน้องเพิ่นก็แวะเนาะบางทีก็บ่เห็นเนาะน้องปอนเนาะ
โดย
ไปเวียกไปงานพ่อพี่น้องเอ้ยโดย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ทางเอื้อยก็สิได้อำลาพาจากแล้วเด้อ
โดย
โดยอ่ะสบายดีน้องล่ะ
สบายดี
โดยสบายดีเนาะโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องทางสนองก็มาลิ้นนำน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ลมเพิ่นนิดๆหน่อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็ทางสนองก็เว้าบ่ค่อย ได้เนาะคือแบบ เว้าหลายก็คอแห้งไปซื่อๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็เจ็บคอคอแห้งหั้นแหละเนาะก็เลยบ่สามารถโอ้ลมคุยกับน้องเพิ่นหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็สิไปเวียกไปงานประมาณนี้ล่ะเนาะเพิ่นก็คือแบบ สิไปช่วยทางแม่เพิ่นเฮ็ดเตาประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ก็ทางสาวนวลก็ สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะ ก็ ถ้าว่าถึงมกถึงใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ทางสาวนวลเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็เห็นโฆษณาสาวนวลเข้าก็อย่ากดข้ามเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่ก็ อำลาพาจากแล้วเนาะไม่พบไม่พอสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี